New Balance นะครับ ครับสภาพก็ อย่างที่เห็นนะครับผมใช้มา สามปีนะครับ นะครับสีตัวนี้นะครับกลางคืนมันก็จะสะท้อนแสงนะครับ เป็นรองเท้าวิ่งที่ผมว่า ทำได้ดีคู่หนึ่งนะครับ พื้นก็ไม่แข็งมากนะครับ แล้วก็พื้นก็ไม่หนานะครับพื้นไม่หนานะครับ ครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ซักนะครับ เอามาให้ดูกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เกิดจากที่เราใช้มากนะครับ ใช้บ่อยนะครับ นะครับอาจจะโดนน้ำบ้างนะครับ น้ำนี่ตัวอันตรายเลยนะครับกับรองเท้าที่เป็นผ้าที่ระบายอากาศแบบนี้นะครับ ครับระบายอากาศได้ดีนะครับ แต่แพ้น้ำนะครับเมื่อถ้าหากรองเท้าเปียกเราไปวิ่งบ่อยๆนะครับ มันก็จะขาดได้ง่ายนะครับ ข้างใน นะครับนิวบาลานซ์นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับขอบคุณครับ